มาหอดเที่ยงแล้วจ้า
ดึงเอาอีกใส่จับ
มักทั่วมักทั่วพี่น้องป๊อดโถมักทั่วอีพ่ออีแม่เอ้ย
10 บาท 10 บาทจ้าเหรอ
มื้อนี้กับบักใหญ่ๆในมือเจนะ
กลับมา10 บาท
แต่เฮ็ดซ้ำนี่มันก็พอดีขายม่วนหั่นแหละเนาะ
ตอนนี้ ดึงเอา ได้
พอมักทั่วเฮาหลายตามหมู่บ้านนี่ก็หลายคือกันพี่น้อง
ลายจ้า
กำลังมัดมักทั่วเนาะเฮ็ดกำละ10 บาท แล้วก็เอาไปเลาะขายน่าจะได้ขายอยู่
เอาไปเลาะนั่นจะพายพวกไปนั่งตลาด
ก็ได้ขายได้ขายสิจ้า
แม่นอยู่ สบายด
บางคนบ่ได้แม่นีสิไปตลาดผู้คน
สบายดีตอนสวยเด้อทุกค
เลาะทางไปเลาะทางน้ำมงเนาะแถวนี้
น แม่ยุรุนน่ะกำลังเฮ็ดพลอย
อันนั้นก็ได้ขายคือกัน
สบายดีจ้า
แถวนี้ แถวสวน
ลงบ่
สบายดีจ้า
เราปลูกบ่แล้วก็
มัดหนึง มัดละ10 บาท
10 บาทนะคันอยู่สองเท่านะตำได้ฮอดสามเทื่อพุ่นสามสี่เทื่อพุ่นตำเทื่อละสามสี่หมากก็พอกินแล้วได้พี่น้อง
ของเราของเราบ่ได้งามเลยนี่เลย ได้ขายได้ขาย
กินกับ
คนเลาะแถวบ้านน้อยหันสิยัง
ปิ้งเขียดหั้นนะเนาะ
โอ้เนาะเป็นยังเขียดดีแล้ว
ไปมื้อแลงพาไปเนี่ย
แมลง
หักบ่มัน
ไปมื้อนั้นมันเดือนแจ้งบ่ได้เมื่อคืนเมื่อวาน
แกงแล้วสิมื้อเช้า แกงสิเฮ็ด
ตำบักถั่วปิ้งเขียดเข้ากันอำลำเด้พี่น้อง
ตัวงามอีกเด็ก ของลุงสมบัติแต่รุ่นนั้น มันงาม
โอ้มันเป็นเพี้ยไป
ก็คือว่ามื้อนี้เฮาสิไปขุดมันแซงเด้อจ้าเนาะบ้านเจ้พรละเสร็จหาเราตั้งแต่
จะไปก็พาวไป
เท่าใดมื้อที่แล้วพุ่น พวมสิได้ไปโอ้ยเพราะฉะนั้นผากส่องไว้ก่อนเด้อกับสวอนข่อยสิไปกินข้าว
เราแย่งกูตายเทิง
เวลาเฮ็ดเฮือนใหม่นี่ก็ดีแนวนี้เนาะ
เพราะว่าคนมันบ่ได้ค่อยอยู่ได้อยู่แต่พ่อใหญ่เด้เราขึ้นตายเทิง
แม่ แก้เมื่อตากอยู่บ้านห้วยปังพุ่นแล้วก็นอนเผา
เอ้า <laughs> แม่นอีหลี
เจ้าซ้ำสิตากแถวหน้าบ้านเทิงเฮือนพุ่น ผากส่องไว้เด้อจ้า
เอาเมื่อวานนี้ฮะก็มัดแล้วแถวโกกระดาวในทางได้เฮ้ยแล้วพากันนั่งเต็มคันหน้าอยู่
กูก็เดาใช่
อันในทางอะไรหน้าป่าเพิ่นน่ะป้าซอยกัน
แล้วมันจะตายเนาะ ของหน้าของนั่นนะ
เตงว่าพาวฮื้อเด้อมันสิมาห้ามอีกพาวฮื้อพาวฮื้อ
ตัวเราได้หลายปานนี้พุ่นเนาะ
หลายหลายค่ะ
โห
โอ้
เต็มกระทังเลย
ฮะก็มัดแล้วเพิ่นว่า
ป้า โถ่
บ่เคยเห็นมักถั่วหลายปานนี้จักเทื่อ
แต่เก่ามันสิไปดกกว่านี้หมกถั่วอันนี้
บ่มันขี้ดินมันงามแล้วมันดกมันเอาไปปลูกให้เลย
รอบต่อไปนี่ก็สิได้เป็นทางของคุณ
บ่ปลูก
เออ
มันถั่วมันงาม
บนโฮกในอะไรเพียก็บ่ขึ้นมันเฮ้ยเขาบ่สนใจมันอยู่ใน
มีอยู่แล้ว
เออมันหกมันอยู่
ป่า
โอ้
ตามป่า
มันกำลังเริ่ม
คะน้าปลูกในคะน้าเห็นบ่
เพี้ยของยายนะเพี้ยกินจนเบิดนะคันน้องกับในนี่บ่ได้มีเพี้ย
หมด
ไปลักปลูก
กินจนเบิด
คันนะโฮมอยู่แต่ในคะน้าน่ะ
ไปลักปลูกอยู่ป่าโลกคะแนนนี่เนาะ
เออ
นะ
หมดคันมันหลายบ่อนอยู่อันนี้นะมันขึ้นอยู่แต่คะน้าปลูกคะน้าเลย
เอานะ เอา เออลืม
อืม
มัน
ถ่ายคลิปอยู่เนาะ
อยู่หันแล้วอยู่หันอีก
เดี๋ยวเขาหลักบ่
เอาเฮเอางูออกมาเลย
เอา แชร์มันออกมาเผาเลยเดี๋ยวนี้
งูออกมาแล้วเห็น้อัน
บ่แล วบอกให้มาส่งให้ลูกให้เต้า
หมากสมออยู่นะคน
เจ้าแล้วกะ
เห็นแหละ
กล้วยยังมือให้มันบ่
นี่บ่
เออบักถั่วดินนะแบ่งมือให้มันแน่ใส่ถุงนะ
บ่ได้
บ่กล้วยขายเนี่ยมือให้มันบ่
สมอยใส่ในสวนน่ะ
เออเอาเมื่อโลด
อยู่ในสวนเขาเก็บของอยู่นานชีวิต เขาเอาก็คันเอาบ่ได้ก็มันก็
เออเขาเอามาจับนั่นแล้วว่าได้เก็บมาขาย
คันเขาเก็บมือขายนะบ่ได้เจ้าบ่ได้ได้ป่านนี้
มันบริเรือเออเขาก็เก็บพอได้กินเขานั่นแล้ว
เออคันบักเจ๊กอยู่นะเจ้าบ่ได้เก็บทับนี่ดอก มันไปขายคู่มือ ผู้แหละไปขายให้แม่เจ้าชื่ออยู่นั่นคือผู้ ชื่อเลยบัดนี้
ซื้อบ่
มันบ่อยู่ชื่อ
เห็นแหละขโมยอะ บอก
ถามคือเว้ยในนั้นน่ะ
น้ำมันแม่นบ่วัน เจ้าว่าผมฝาก ก็ว่าคือกันชื่อ
เขาไปเก็บมันต่ำ
พาแต่บ่มี
ยาเขาก็อยากอันนี้ว่าจะเก็บไปขาย จำต่ำนะเอารถ
เออช่ำต่ำเขาก็เอาเต็มกำมือเขาก็พอ
ละกำละใดอ่ะ เวลาเลยมันไปเก็บที่บอกมันเก็บเยอะ
บ่ฉันบอก อัน
บอกมันแน่
แม่อีนี่เออแม่อีนี่จะบอกว่าให้มันมาเอาวางไก่มาบางนึงนี่ค่ะ
อยากไปเก็บเอา
เฮาก็มีพอได้กินอยู่แต่มันก็บ่ได้เอา มันก็ปลูกนะอันก็ไผ่เด้นะต้นอาเทียง มันจูดก็ไผ่แล้วมันปลูก
บอกขายแค่บาทมันบ่ได้ยัง
แว่เบิ่งดูแถวเงินเขาสอนเขาไฟน่ะ
เออก็ได้ขายนะครับไป
เออพวกบ่ปลูกนะ
นี่แนวมันนี่แนวมันเก็บไว้พี่
บอกในเฮือนตัวมันใกล้นั่นให้เพิ่นเอาไว้เบิดมักแหละนะเอาแนวมัน
ก็ว่า
อยู่ไกลแล้วมันไว้บ่ได้ดอกมันคนเก็บ
โอ้ย อยู่ไก่นะหมองมันบ่เทิงนั่นอยู่
ได้
เออก็ยาก
บ่ได้เรือว่าสิบ่ได้นะอยู่ไก่นะกะ
ยาก
เออ
ได้เดี๋ยวพวกมันชูๆเขากินบ่เทิงนะ
แต่ปีมันขายบ้านก็ได้ขายได้เนาะ
แม่นเสียดายยังวะนะ
โอ้
โอ้ยก็ว่าคงเห็นเมื่อละเห็นหลายอยู่เนาะ อยู่ในตลาดนะ
บ่แม่นเห็นหลายก็ห้องว่าบ่ได้เตรียมเฮ้ย
และแต่ผู้ว่ามันงามมันขี้ร้ายผู้ชื่อเขาก็
เขาก็เลือกแต่มันบ่ได้มัดใหญ่แนวนี้ได้มัด10
เออ
บาทนะเขาเห็นเมื่อวาน
เอาเขาขายในสามมัดน่ะ20 บาทก็คิดเบิ่ง
บ่แม่นบ่เราซื้อว่า
เออ
เขาเลย
เออเขาเลย
โอ้ยเรา
เอา
เนี่ยผู้ที่เรา
ผู้ใด
ที่20 บาทที่รู้เรา
หมากใหญ่งามหมากงามเขาซื้อ
อืมมันงามมันเขาก็ซื้อเขาจะอ่อน
อืม
ป้าอัน ตอนนี้มาบอกอยู่บ่ได้ มื้อน่ะก็
ไปเลาะแล้วเขา บ่ใช่
เอาไปเลาะมื้อน่ะก็เราสั่งแหละ อันเขาเมื่อแจกอันเอาเลยนั่นเด้แล้วก็ได้มื้อให้มัดหนึงของบ่ทันได้ มันบ่ได้ทันได้ปานนี้ใด
ทำละลาย
เออ
ไอ้บ่ามือหนึ่งหรือมือสองไปมันเป็น
คนน้อยห้ามนั่นนี่แห้งนานเบิด
เออมันเป็นเรื่อยๆได้
อืม
ฝนตกลิ้นเนี่ยนี่
ทะเลก็เสียมันนะเนาะ
พอดีเขาเอาไว้
เสีย
เขาสามารถเด้อ ไก่พี่น้องอีแม่ได้หาไป
พี่น้อง
บ่แม่บอก
อืมสิไปแว่บ่
ไม่ใช่ว่านะมันก็แก่
บอสจะไปให้พอลล่ากับแม่ยายอ้อย
เออไปให้เจ้พอล่า
เดี๋ยวจะไปบ่
จังให้เจ้พอล่าบ่ล่าแล้วไปก็พากันต่ำกินคือเก่านั่นแหละ
เอา
อีหลีนั่นแหละ
คือมันอะไร
มันพอละเดี๋ยวอันเอาไปซีมัดค่ะเดี๋ยวไปซื้อไปให้แม่ยายอ้อยมัดหนึ่ง เอาไปพุ่นสามก็ได้
จะไปเห็นแล้วมันยังอ่อยนะพวกมึง
ไปมือก้อนนั่น
มันไปหมดแล้วเด้
มือเอาปลาไปให้เรา
เมื่อเอาปะไป ลืมอีกแล้ว
ไปตัดออกอีกเลยค่ะ
ยะเราตกเที่ยงเนาะเอาเทื่อเราเป็นวิ่งนะมันอิ่วไปเลย
เอา อย่าต่อนะเฮ้ย
เดี๋ยวกด ถ่ายใหม่
ตัดยาว
กดออกทางน่ะ กดแล้วมันสิเริ่มใหม่ กดแล้วก็กด
นี่มันพ้นสุดท้ายมีแต่อัน
โพสต์มาแน่นั่นน่ะ
ตัวดำนะ
มันมักแหล่บัดนี้ห้องเลือกแต่
เออ แล้วดึงเอาฉันกะ
บ่ก็ย่ามันแหล่สองแหล่ก็ได้
นี่เอาไปยื่นเป็นพันปลายอันนี้ก็ขาย
ก็คือแหล่สูง
อันผู้ยังน่ะก็ยังสิงามคือกันนี่แหละบ่ได้อัน คอยทางงามนะ
เนี่ย
หาก็ได้7 นาที
ว่า
ผัวนี่แหล้ว
คนห้ามนั่นนี่แห้งแล้ว
โพสต์ออกบ่
เป็นเลย
กดเริ่มไหม
กดตัวลุมนี่ล่ะบ่
กดตัวกลาง
ไปปลูกท่านน้องไปแล้วมันเป็นบริยาแล้วเกี่ยวเขาแล้วเนี่ยกระเด็นมันเหี่ยวมันก็ยังเป็นอยู่
ถ่ายใหม่
คันคนลิ้นแนวนี้แห้งกระเต็ก
ทำสีคล้ายโดดเนาะค่ะว่ะ
คล้ายเฮิง
อันมันกำดึงมันใช่แต่นั้น
เอา
เอ้าอันนี้คืออยาก
อีหยังมาสอดแต่ตัวเก่าบ่
ปลาร้านี่มาทั่วกินอยู่แม่
หึ
ไป
ปลาร้า
บ่มี
ฮะ
เฮ้ย เจ้าซื้อไว้เป็น ให้คนอยู่ในที่
เออเดี๋ยวเขาซื้อไว้ให้
อยู่วัดไปเป่ากันนั่น
เอาไปหกมัดเดี๋ยวแหกแม่มันให้เรา
จากสองหมัด
เสียดายเลย
ปรากฏมันจะมาคำรู้จัก
โอ้ยตามเพิ่มตามย่านเขาเลยโอ้ยป่านยังบ่ได้ไปคูดเลย
บ่ฮู้
เอาเจ้ารถใช้ไปใส่
เอารถไม่ใช่แซงก็ได้เจ้าขี่รถคันนั้นเจ้าน่ะขึ้นเมื่อเปลี่ยนของมันน่ะ
บุกรถเถาเฮาก็ขี่หอดด้วยเอ้ย
โอ้ยอย่าไปทำไมเอิ้นบ่มีตา
เดี๋ยวไปหาว่าเด้อผมต่อนะ
หัวคมรถ
เอารถไม่ใช่แซงไปก็ได้เพราะเข้ามาบ่ค้ำไปนั่นดอก
บ่ข้ามไปแต่3-4 โมงถูกจ้ะ อย่าเพิ่มแล้วให้มันลงมาแล้วไปแล้วมันไปช่วงน้ำช่วงในรถมันนะ
โอ้ ย ค่ะ บาดเสย
ผ่าผัดผ่าเขา
โอ้ยมาชูนมันบ่ได้นี่นะ
เออเมื่อเพิ่นไปซูนแจ๊ด
เบิ่งแน่เรือมาเมาอยู่นี่
เพิ่นไปซูนแจ๊ด
เป็นหยังเลือดแตก
เลือกเอา
ไม่ไหว
เพิ่นไปฮุบไปมือไปยุบอัน
นี่ก็มาอันยุบเอานี่พอแจกใส่เสร็จกิ้วโลด
พระโทษเลย
เอาอันนี้ซื้อไว้ก่อน แหกแม่มานให้เฮงๆเด้อเอาหกมัด
มาจะเลือกให้
ซื้อเออเลือก
ถ้าคนเจ็ดใช่เลยประเทศไหน
ผ้านะเขาฮอดด้ามันฮอดก้านมันผีเด้อผ้าเธอน่ะ
2 3 4 5 2 4 2 4 5 6
เออ
เลือก เอานับองนะ
ป้าถูก10 บาทนะบางในพ่อแม่พี่น้องพวกโจะหนึ่ง
เดี๋ยวบอกเลยว่าเจปิดอุ้มปินมาดูค่ะอัน60 บาท
ไม่ใช่ อันน้ำอันยานะมีอยู่นะเฮือนนี่
60 บาทช่วยๆจ้า
อือหือ
เออ
อย่างงามเลยบางทั่วนะมึง
ผักอะไร
อยากการของเขาตั้งเรียงกันในแท่นั้นละ
นึก
<laughs> นุ่งเครื่องก่อนพี่น้องป้านะ
ตีนนั่นนะบอลไม้
6 7
เจพอ
นั่นนะ
8 9
ลล่าค่ะ เพิ่นได้จังมัดหนับเบิ่งดู
10 11 12
เออไปในตีนจะเลี้ยวลงในตีนจะนะ
13ป้าโถ
พวกยานวดเงี้ยงก่อน
100หานะเต็มกระคุ
เดี๋ยวลอยเพื่อจะได้ลอยหนึ่ง
นี่ช้ำนี่นะ 100นะ เกิดสิได้เงิน100
เบิ่นหันได้อยู่ประมาณ200เนาะ200ไป ซอยซื้อแล้วจ้าอุดหนุนธุรกิจหมุนเวียนพี่น้องนี่ ซื้อไว้ให้อีแม่ไปพุ่นเนี่ย เอาไปเดี๋ยวสิไปให้แม่เฒ่าอ้อยมื้อแลงเนาะซ่อนมาแต่ขุดมันก่อน
17 18
กลับไปฝากเจพลละ
19 20 21 22
มาเมื่อก็ว่ามืออื่นอีกเหรอ
บ่มืดดอก22มัด
22จ้ะ
มาฮอดแล้วจ้า มาหลังสุดก็คือตั้งแต่พากันมาขุดก่อยแล้วก็มา ขุดมันเทียนหั่นล่ะพี่น้อง <laughs> เฮ้ยเราได้ยินแต่เสียงกล่องแล้วพี่น้อง คนรถสะอ่อนเฮือนงามนี่เด้
สบายดีเนาะผู้ใดเนาะคือมานั่งรอๆแบบๆแค่นี้เนาะ
เฮ้ย หาเจ๊ เอ้า
สวยเดี๋ยวมาขุดมันนะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยเราเกี่ยวเขา เราบ่ได้เกี่ยวคนตก
ฝนตกลิ้นสบายดีจ้ะพี่น้อง ฝนก็ลิ้นได้ลิ้นดีพี่น้องเอ้ย
ไปลงเกี่ยวเขา
อากาเศร้าอะไรนี่นะ
แล้วไปลง
อยู่ทางบ้านเฮายังบ่ทันเซาซ้ำ
เออยังสัก
อากาเศร้าเมื่อกี้นี้มันอยู่เศร้าถ้าผมได้ไปฝนตกลิ้น นั่นบ่สบายมันแจ้งฝนหลาย
เลยเฮาแล้วว่า
กาสิว่าโพดโพว่าปวดได้บ่พ้นตรงก็ไปสิคน
นี่
เพราะเขาไปขุดแต่เช้าพูด
เราสิมาแล้ว
เขามาอะไรมั้งฝน เขาก็ไปขุดอยู่เถอะ
แถวบ่อนเฮาไปขุดก่อยนี่บ่มีบ่
มันมีหล่อหวยได้เคยขุดอยู่บ่
บ่เคยแล้ว เฮาบ่เอ้า
เจ้าเคยขุดบ่มันแซง
มาให้ตำ
บ่ขอบคุณค่ะ
ถั่ว
ว่าแม่นมาให้ต่ำได้มาชูต่ำ
มาสู่ตับมา เรื่องมัน
เออ บ่ได้เก็บผักขะแยงมานำเนาะตำบักถั่วปีกับผักขะแยง โอเคจะฮอดแล้วก็
เคยขุดแต่มันแซง
เบิ่งแน่มักถั่วปียายมาได้นี่นะแล้วปลูกอยู่ให้งามงาม
สินั่ง พักผ่อนหย่อนใจซะก่อนเด้อจ้าจังสิได้ไปเนาะมาสู่เราไปขุดมัน
กรอบเนาะ